อยู่ที่ รีสอร์ทแห่งหนึ่งในโคราชครับ สวย บรรยากาศโมเดิร์นบรรยากาศคาวบอย นะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ ในรูปแบบของ รีสอร์ทคาวบอยรูปแบบของรีสอร์ท มีเต็นท์นอนนี่แหละครับคาวบอยด้วยอะไรด้วยนะครับ อยู่ตรงไหนล่ะปักธงชัยนี่เองครับตำบลตะขบ ตำบลตะขบอำเภอปักธงชัย นะครับ มาดูครับการกางเต็นท์นอน นอนยังไง นอนยังไงก็นอนในเต็นท์นี่แหละครับ นอนไปเต้นไปเออนอนไปเต้นไปเนาะ นอนไปเต้นไป จะเหนื่อยไหมล่ะนอนไปเต้นไป เดี๋ยวจะสอบถามค่าบริการนะครับ บรรยากาศใช้ได้เลยครับ เงียบ ไม่ต้องไปเขาใหญ่ครับไกล นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาจัดวันเกิดที่นี่ครับถามราคาก่อนวันที่แปดเดือนหน้าพอดีนะครับ ใครมาได้ก็มานะครับผมจะมาจัดวันเกิดที่นี่ครับ เนี่ยโรงนาเลยครับโรงนา อ้าวมีแมวย่างเลยครับ ดูครับบรรยากาศนะครับ นู่นเป็นอาคารใหญ่ก็มีในทุ่งนาครับ โอ้ ดูก่อนนะครับ ราคาค่าบริการเท่าไหร่ครับ ต่อคืน เอาไปปิดตรงนี้เขา ขออนุญาตเปิดดูห้องก่อนครับ เอาเขาเปิดข้างล่างอ๋อเขาใส่กุญแจไว้ อ๋อมีพัดลม มีปลั๊กไฟให้มีเตียงนอนให้นอนได้สองคนครับ แต่ด้านข้างนอนได้อีกสามคนเป็นห้าคน นะครับบรรยากาศสวยมากนะครับ มาดูกันครับมาดูกัน มาดูกันเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ